สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ ครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยช่วยเหลือประชาชนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่จังหวัดสมุทรสาคร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงห่วงใยและทรงตระหนักถึงความเดือดร้อนของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยที่สำนักงานเหล่ากาชาดสมุทรสาคร ร่วมกันปรุงอาหารสุกใหม่แจกจ่ายแก่ประชาชนในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อาหารปรุงสุกจากครัวพระราชทานในวันนี้ได้แจกจ่ายให้ประชาชนทั้งชาวไทยและแรงงานข้ามชาติที่อาศัยอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองสมุทรสาครอำเภอกระทุ่มแบนและอำเภอบ้านแพ้วนอกจากการมอบอาหารแล้วยังได้ออกเยี่ยมบ้านของผู้ยากไร้ด้วยสร้างความปลาบปลื้มใจต่อประชาชนทั้งคนไทยและแรงงานข้ามชาติที่อาศัยอยู่ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครและต่างน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครจะมีจนถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้โดยคำนึงถึงการเป็นต้นแบบที่ดีด้านการจัดการครัวที่เน้นความสะอาดมีการจัดการสุขาภิบาลที่ได้มาตรฐานมีเมนูอาหารที่สดสะอาดบุคลากรที่เตรียมเครื่องปรุงจะแต่งกายตามมาตรฐานคือสวมหมวกคลุมผมใส่ผ้ากันเปื้อนสวมหน้ากากอนามัยและสวมถุงมือรวมถึงการแจกจ่ายได้ดำเนินการจัดระเบียบการรักษาระยะห่างทางสังคมเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วย โครงการฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจัดทำแนวทางการปฏิบัติสำหรับฟาร์มตัวอย่างต้านภัยโควิด สิบเก้า เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนรายได้ของประชาชน จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ในขณะนี้ ได้มีการน้อมนำโครงการฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เข้าช่วยเหลือประชาชนเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด มีความเป็นอยู่ที่ดี แก้ปัญหาการขาดแคลนรายได้ของประชาชน โดยการทำให้ฟาร์มตัวอย่างเป็นแหล่งอาหารที่ปลอดภัย แหล่งรายได้สามารถใช้เป็นอาชีพได้อย่างยั่งยืน ประชาชนไม่ต้องทิ้งถิ่นฐานเข้ามาหางานทำในเมือง เป็นการปฏิบัติการร่วมของทุกหน่วยงาน โดยนำองค์ความรู้ด้านการบริหารจัดการน้ำตามแนวทางเกษตรทฤษฎีใหม่ มาเป็นกรอบในการดำเนินการ สร้างแหล่งน้ำเก็บกักน้ำที่เหมาะสมกับภูมิประเทศที่มีความแตกต่างหลากหลาย เพื่อเป็นแหล่งน้ำกินน้ำใช้ น้ำเพื่อการเกษตรและรักษาระบบนิเวศ โดยเน้นการมีส่วนร่วมของประชาชนระยะเวลาปฏิบัติตั้งแต่ สี่ ถึงพฤษภาคมถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แบ่งเป็น สาม ขั้น คือขั้นที่ หนึ่ง เตรียมพื้นที่ปฏิบัติโครงการสัปดาห์ที่ หนึ่งถึงแปด ซึ่งจะเป็นการสร้างความเข้าใจ การสำรวจออกแบบ การเสริมสร้างพันธุ์พืช และการเตรียมจัดระบบน้ำพร้อมปลูก ขั้นที่ สอง การจำหน่ายแบ่งปันและจัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจเพื่อสังคมสัปดาห์ที่ เก้าถึงสิบหก และขั้นที่ สาม การขยายผลสร้างเครือข่ายพอเพียง สัปดาห์ที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ ซึ่งจะทำให้เกิดการบริหารจัดการฟาร์มในรูปแบบที่มีข้อตกลงร่วมกัน ทางนี้จะมีหลักสูตรการอบรมเพื่อให้เกิดทักษะในการพึ่งตนเอง การผลิตอาหาร และหลักคิดในการแบ่งปัน โดยมีโครงการฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทั้ง สามสิบ โครงการทั่วทุกภูมิภาคเข้าร่วมดำเนินการ จบข่าวในพระราชสำนัก ดิฉันดาราการทองลิ่ม สวัสดีค่ะ